เปิดเผยข้อมูลยอดขายรถยนต์ พี พี วี ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ในเมืองไทย สามารถจำหน่ายได้ทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คัน เทียบเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว ที่มียอดขาย สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า คัน พบว่าตัวเลขยอดขายลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยแต่ละค่ายจะมีอันดับดังนี้ ยอดขายรถยนต์ พี พี วี เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่งได้แก่ Toyota Fortuner เก้าร้อยสี่สิบสี่ คัน ลดลงจากปีที่แล้ว ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยยอดขายในเดือนนี้จะมีตัวไม่ได้เชนแล้วนะครับ ซึ่ง Fortuner ในรุ่นธรรมดา เริ่มส่งมอบให้ลูกค้าตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่ในรุ่น Legender จะสามารถส่งมอบได้ในเดือนสิงหาคม ดังนั้นตัวเลข Fortuner ของเดือนนี้ ถือว่าเป็นการส่งมอบยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับสองได้แก่ mitsubishi pajero sport แปดร้อยห้าสิบเก้า คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม Isuzu Mu X ห้าร้อยสิบเจ็ด คัน ลดลง ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่ง สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ Ford Everest สี่ร้อยยี่สิบห้า คัน ลดลง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่ง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า Nissan Terra สองร้อยสามสิบห้า คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่ง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับหก Chevrolet Trailblazer จำนวน เจ็ด คัน ลดลง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่ง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยยอดดังกล่าวจะเป็นรถที่ค้างอยู่ในสต็อก ก่อนที่ Chevrolet จะถอนตัวจากตลาดเมืองไทยอย่างเป็นทางการสิ้นปีนี้ ในส่วนยอดขายสะสมในปี สองพันยี่สิบ จะมีตัวเลขดังนี้ครับ